เดี๋ยววางฟอร์มแล้วจะไปสเก็ตของจริง ผมวางฟอร์มก่อน เพราะเมืองนี่คือเราต้องมีฟอร์มของเขา
ใช่ใช่พอ
ถ้าเรามั่วนะมันจะไม่สวย
เป็นเอกลักษณ์อยู่อาจารย์
ใช่มั่วไม่ได้ ส่วนที่สูงที่ต่ำมันก็ต้อง เป๊ะของเขาอ่ะ ระยะแรกนี่ต้องหนึ่งบาง บางฉ่ำ soft ระยะที่สองเก็บ ไม่ใช่ว่าเขียนเขียนเขียนเลยนะสีน้ำไม่ได้ นี่ทำให้ อารมณ์ฝนไง ความคมของพู่กันเนี่ยไหมเนี่ย ความคมของพู่กันเนี่ยสำคัญมาก เนี่ยเขาเรียกว่าความคมของพู่กัน
อืม
เขาจะวัดกันที่นี่เลยพวกศิลปินนะ นี่ก็จะมี texture ภูเขา เขียนในสตูดิโอมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อย โลกทัศน์มันแคบเกิน
แบบนี้มันเจออะไรหลายๆอย่างนะอาจารย์นะ
มันสู้แบบธรรมชาติมันได้อารมณ์กว่า feel มันเยอะ คือมันได้เขาเรียกว่า ของจริงอ่ะได้อารมณ์เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เนี่ย
ท่าน
กกธูป
กกกกกก ไม่ใช่ทูบฤาษีกกอันนี้
ใช่
ประเภทกก
ใช่ นี่ไงผมทิ้งนี้ไว้เพราะอะไรเพราะผมต้องใช้สีสดไง สีสดเห็นไหม สีไม่ต้อง broken อ่ะ สีพวกนี้มันจะเป็นสีธรรมชาติหน่อย sap green อะไรพวกนี้ เขียว broken เนี่ย ก็จะทิ้งขาวนิดหน่อยทิ้งขาว มันจะมีทำให้ระยะมันหลุดจากตรงนั้นไง เราจะทิ้งระยะหน่อย เห็นไหม ติดลูกเบียร์ด้วยเหรอ นั่นแหละสุดยอด
ติดลูกเบียร์หน่อยนึง